กฏแห่งกรรม เรื่อง ผลตรงต่อเหตุความน่าสงสัยของกรรม คำว่ากรรมในพระพุทธศาสนา เป็นคำที่มีความหมายเป็นกลางๆหมายถึงการกระทำ ไม่เจาะจงบ่งเป็นการกระทำที่ไม่ดีอันเป็นกรรมที่ไม่ดีเป็นบาปกรรมหรือเป็นอกุศลกรรม และไม่เจาะจงบ่งเป็นการกระทำดีอันเป็นกรรมดีเป็นบุญญกรรมหรือกุศลกรรม คำว่ากรรมนั้นโดยทั่วๆไปใช้ความหมายว่าความไม่ดี เช่นเดียวกันกับคำว่าบาปกรรมและอกุศลกรรม จึงเท่ากับทั่วๆไปใช้คำว่ากรรมเป็นคำย่อของกรรมไม่ดีคือบาปกรรมหรืออกุศลกรรมนั่นแหละ พุทธศาสนสุภาษิตมีบทว่า อำนาจเป็นใหญ่ในโลก ในบรรดาอำนาจทั้งปวงในโลกนี้อำนาจของกรรมใหญ่ยิ่งที่สุด อำนาจเป็นใหญ่ในโลกและไม่มีอำนาจใดเสมออำนาจของกรรม กรรมดีมีอำนาจในทางดี กรรมไม่ดีมีอำนาจในทางไม่ดี เปรียบเช่นคนดีมีอำนาจย่อมใช้อำนาจในทางดีก่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขทั้งแก่ตัวตนเองและผู้คนโดยทั่วไปได้ คนไม่ดีมีอำนาจย่อมใช้อำนาจไปในทางไม่ดีก่อให้เกิดเป็นความทุกข์ความร้อนทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นด้วย คนดีมีอำนาจในทางดี ผู้ทำกรรมดีจึงมีอำนาจในทางดี ย่อมใช้อำนาจนั้นก่อความร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดขึ้นทั้งตนเอง ให้เกิดขึ้นทั้งแก่ผู้อื่น คนไม่ดีเมื่อมีอำนาจในทางไม่ดี ผู้ทำกรรมไม่ดีจึงมีอำนาจในทางไม่ดี ย่อมใช้อำนาจนั้นก่อความทุกข์ความร้อนใจ ให้เกิดขึ้นแก่ตัวตนเองและให้เกิดขึ้นทั้งแก่ผู้อื่นอีกด้วย ความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขก็ตามความตกต่ำทุกข์ร้อนก็ตาม ย่อมเกิดจากกรรม ย่อมมีกรรมเป็นเหตุให้เกิดแน่นอนเสมอไป ผลดีทั้งปวงย่อมเกิดจากกรรมดี มีกรรมดีเป็นเหตุ ผลไม่ดีทั้งปวงย่อมเกิดจากกรรมไม่ดีมีกรรมไม่ดีเป็นเหตุ กรรมของผู้ใดผลย่อมเป็นของผู้นั้น ผลจักไม่เป็นของผู้อื่นเลย ผู้ใดทำกรรมดีไว้ผู้นั้นย่อมจะได้รับผลดีเสมอ เป็นความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุข ผู้ใดทำกรรมไม่ดีไว้ผู้นั้นย่อมได้รับผลไม่ดีเป็นความตกต่ำเป็นความทุกข์ร้อนใจ อำนาจของกรรมทั้งใหญ่ยิ่งทั้งล้ำลึก ยากที่สามัญชนคนทั้งหลายจะเข้าใจได้ถูกต้องแท้ แม้แต่ผู้ใดจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม ย่อมไม่พ้นผลของกรรมที่ตนกระทำแล้วได้ ย่อมจะต้องได้รับผลของกรรมที่ตนกระทำนั้นแล้ว ทั้งทำกรรมดีใดจะได้รับผลของกรรมดีนั้นๆทำกรรมไม่ดีใดๆก็จะได้รับผลของกรรมไม่ดีนั้นๆแน่นอนเสมอไป ผลที่เกิดแต่กรรมใดย่อมตรงกับกรรมที่เป็นเหตุแห่งผลนั้นเสมอ เช่นการเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆย่อมเกิดจากการเบียดเบียน การเป็นคนขี้โรคก็เป็นผลอันตรงกับกรรมที่เป็นเหตุคือการเบียดเบียน การเบียดเบียนเป็นการทำให้เกิดความไม่เป็นสุขเกิดขึ้น การเป็นคนขี้โรคก็เป็นความไม่เป็นสุข ผู้ทำเหตุคือความเบียดเบียนก็ย่อมได้รับผลเป็นผู้ที่มักจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ การมีอายุยืนยาวมีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง ย่อมเกิดแต่ความไม่เบียดเบียนการมีอายุยืนมีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงเป็นผลที่ตรงกับกรรมที่เป็นเหตุ คือการไม่เบียดเบียน การไม่เบียดเบียนเป็นการทำให้มีความสุขความเจริญในเรื่องของอายุไข การมีอายุยืนยาวมีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง เป็นความสุขความเจริญในอายุไข ผู้ทำเหตุคือการไม่เบียดเบียน ก็ย่อมได้รับผลเป็นผู้มีอายุยืนยาว มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ การที่มีหน้าตาเบิกบานแช่มชื้นผิวพรรณผ่องใสงดงามย่อมเกิดแต่ความมีศีล การมีหน้ามีตาเบิกบานแช่มชื่นผิวพรรณผ่องใสงดงามเป็นผลที่ตรงกันกับกรรมที่เป็นเหตุคือการมีศีลรักษาศีล การมีศีลเป็นการทำให้มีจิตใจเบิกบานแจ่มใสเป็นสุขการมีหน้าตาเบิกบานแช่มชื่นผิวพรรณผ่องใสงดงาม แสดงถึงการมีจิตใจเบิกบานแจ่มใสเป็นสุขผู้ทำเหตุคือการถือศีลมีศีล ก็ย่อมได้รับผลเป็นผู้มีหน้าตาเบิกบานแช่มชื้นผิวพรรณผ่องใสงดงามผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ การมีหน้าตาผิวพรรณเศร้าหมองไม่ผ่องใส ย่อมเกิดแต่ความไม่มีศีล การมีหน้าตาผิวพรรณเศร้าหมองไม่ผ่องใสเป็นผลที่ตรงกับกรรมที่เป็นเหตุคือการไม่รักษาศีล การไม่มีศีลเป็นการทำให้จิตใจเศร้าหมองไม่เบิกบานไม่เป็นสุขการมีหน้าตาผิวพรรณเศร้าหมองไม่ผ่องใส แสดงถึงการมีจิตใจเศร้าหมองไม่เบิกบานไม่เป็นสุขผู้ทำเหตุคือการไม่มีศีลไม่รักษาศีล ก็ย่อมได้รับผลเป็นผู้ที่มีหน้าตาผิวพรรณเศร้าหมองไม่ผ่องใส ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ การได้เกิดในชาติตระกูลที่สูงส่ง ย่อมเกิดแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้ควรได้รับการอ่อนน้อม การได้เกิดในชาติตระกูลสูงส่งเป็นผลที่ตรงกับกรรมที่เป็นเหตุคือการอ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรได้รับการอ่อนน้อม การอ่อนน้อมต่อผู้ควรได้รับการอ่อนน้อมย่อมทำให้เกิดในตระกูลที่สูงส่ง การได้เกิดในตระกูลที่สูงจะทำให้ได้รับความอ่อนน้อม แตกต่างกันกับการเกิดในชาติตระกูลที่ต่ำ ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ การได้เกิดในชาติตระกูลที่ต่ำ ย่อมเกิดแต่การไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ควรได้รับการอ่อนน้อม การได้เกิดในชาติตระกูลที่ต่ำเป็นผลที่ตรงกับกรรมที่เป็นเหตุคือ การไม่อ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรได้รับการอ่อนน้อม การไม่อ่อนน้อมต่อผู้ควรได้รับการอ่อนน้อมย่อมทำให้ไปเกิดในชาติตระกูลที่ต่ำ การได้เกิดในชาติตระกูลที่ต่ำจะทำให้ไม่ได้รับความอ่อนน้อมแตกต่างกับการเกิดในชาติตระกูลที่สูงส่ง ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ ความพรั่งพร้อมด้วยสมบัติเงินทองย่อมเกิดแต่การบริจาคความพรั่งพร้อมด้วยสมบัติทรัพย์สินต่างๆเป็นผลที่ตรงกับกรรมที่เป็นเหตุคือการบริจาค การบริจาคเป็นเหตุที่ผู้กระทำจะทำได้ จะต้องมีความพึงพอใจระดับหนึ่งและมีจิตที่เมตตากรุณาในระดับหนึ่ง ซึ่งนับได้ว่าเป็นสมบัติของจิตใจสมบัติของใจนี้คือความพอและความเมตตากรุณาที่ประกอบไปด้วยการสละบริจาคเป็นกรรมฝ่ายเหตุ มีความพร้อมด้วยสมบัติเป็นผล ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ การขาดแคลนย่อมเกิดแต่ไม่มีการบริจาค คือไม่ได้ทำเหตุนี้คือการบริจาคที่จะให้เกิดผลเป็นการไม่ขาดแคลน ไม่ได้ทำเหตุที่จะให้ผลเป็นการพรั่งพร้อม แม้ทำเหตุแห่งการพรั่งพร้อมไม่ขาดแคลน ย่อมได้รับผลเป็นความพรั่งพร้อมไม่ขาดแคลน ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ การมีปัญญาย่อมเกิดแต่การปฏิบัติอบรมจิตให้สงบจิตสงบเพียงไรปัญญาย่อมยิ่งเพียงนั้นจิตวุ่นวายเพียงไรปัญญาย่อมหย่อนเพียงนั้นปัญญาเป็นความฉลาดที่เกิดแต่เรียนและความคิดจิตที่สงบจะทำให้ใช้ความคิดได้อย่างดี ต้องการจะคิดเรื่องใดให้แตกฉานรู้จริงด้วยตนเองไม่ใช่เป็นเพียงความรู้ของผู้อื่นจิตที่สงบก็จะทำให้ได้เป็นปัญญาเกิดขึ้นมาได้ แต่จิตที่ไม่สงบวุ่นวายจะทำไม่ได้ผู้ที่มีปัญญาจึงเป็นผู้ที่มีจิตสงบ แม้ปรารถนาจะเป็นผู้มีปัญญาถึงทำใจให้สงบคือสงบจากความโลภโกรธและหลงปรารถนาเป็นผู้มีปัญญาเพียงไรพึงทำให้สงบเพียงนั้นอีกในหนึ่งก็คือทำใจให้สงบได้เพียงใด ก็จะสามารถอบรมปัญญาให้ยิ่งขึ้นได้เพียงนั้น จิตที่ไม่สงบจะคิดแบบไม่สงบ คือคิดสับสนวุ่นวายจากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆจากเรื่องนี้ไปเรื่องนู้นโดยไม่เข้าใจถูกต้องชัดเจนในเรื่องใดๆเลย ทั้งที่เป็นไปด้วยอำนาจความโลภโกรธและหลงที่ทำให้จิตวุ่นวายไม่สงบความเข้าใจในเรื่องล้ำลึกอย่างที่สุดก็คือเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรมก็จะเกิดได้ด้วยความมีปัญญายิ่ง การใช้ปัญญายิ่งคิดตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ในเรื่องของกรรมว่ากรรมดีย่อมให้ผลดีกรรมชั่วย่อมให้ผลชั่ว ผู้ใดทำกรรมใดไว้ย่อมจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นแม้ใช้ปัญญาคิดเช่นนี้เนืองๆย่อมได้ความเข้าใจถูกต้องหยิบยกพระพุทธดำรัสเรื่องของกรรมขึ้นพิจารณาด้วยใจที่สงบไม่วุ่นวาย แม้ในระยะแรกๆนั้น จะไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแต่แม้คิดใคร่ครวญพิจารณาเนืองๆ ก็ย่อมจะได้เป็นปัญญาเป็นแสงสว่างทำลายความมืดบอดที่ไม่รู้ไม่เห็นให้เป็นความเห็นถูกรู้ถูกในเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรมตามที่พระพุทธองค์ทรงมีพระพุทธดำรัสไว้ด้วยพระมหากรุณาต่อสัตว์โลกทั้งปวงทั้งหลาย ส่วนของกรรมย่อมเป็นไปตรงตามกรรมอันเป็นเหตุผลที่ได้กระทำแล้ว คือผลดีย่อมเกิดแต่เหตุดีผลไม่ดีย่อมเกิดแต่เหตุไม่ดี พระพุทธองค์ทรงแสดงความจริงนี้ที่แม้เห็นได้ยากแต่ก็เป็นความจริงที่เที่ยงแท้ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ จะมีผู้เข้าใจหรือไม่จะเข้าใจผิดถูกอย่างไรก็ตาม ความจริงนี้ย่อมเป็นความจริงตลอดไป ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว ผู้ใดทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น โอกาสมีอยู่เสมอสำหรับที่จะพิจารณาให้เกิดปัญญารู้ตาม พระปัญญาในเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรม ทุกลมหายใจเข้าออกพิจารณาเรื่องของกรรมได้ด้วยกันทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ณที่ไหนกำลังทำอะไร เพียงทำใจให้สงบพอสมควรก่อนเพื่อเหมาะแก่การน้อมไปใช้พิจารณาให้เกิดผลให้เป็นความรู้ของตน ไม่ใช่เป็นความรู้ของพระพุทธองค์ที่ตนเพียงจดจำไว้เท่านั้นเพราะความรู้ของผู้อื่นนั้นแม้จดจำไว้อย่างมิได้รู้มิได้เข้าใจจริงด้วยตนเองความรู้นั้นก็ยังมิใช่ปัญญาของตนเองเห็นอะไรได้ยินอะไรอย่าสักแต่ว่าเห็นอย่าสักแต่ว่าได้ยินอย่าสักแต่ว่ารู้เช่นที่ได้เห็นอย่าสักแต่ว่ารู้เช่นที่ได้ยินอันมิใช่ปัญญาเห็นแล้วต้องให้เป็นปัญญา ได้ยินแล้วต้องให้เป็นปัญญามากน้อยก็ต้องให้เกิดปัญญาขึ้นมาบ้างคือเห็นอะไรแล้วก็ต้องคิด ได้ยินอะไรแล้วก็ต้องคิด คิดให้ดีคิดให้มีเหตุผลด้วยใจที่สงบคิดเนืองเนืองปัญญาเกิดจากการเรียนและการคิดการเรียนนั้นหมายได้ทั้งเรียนด้วยหูเรียนด้วยตาคือฟังที่มีผู้สอนก็ได้อ่านที่มีผู้เขียนก็ได้เห็นที่ปรากฏให้เห็นก็ได้ เรียนดังกล่าวทุกอย่างต้องเรียนและคิดจนเป็นปัญญา จึงจะได้ประโยชน์จริงจากการเรียนอะไรๆมากมายที่ได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังอยู่ไม่ว่างเว้น แม้ใช้ความคิดประกอบความรู้ทางพระพุทธศาสนา ที่ได้ศึกษาแล้วย่อมได้ปัญญาเห็นจริงได้ แม้ทำให้เนืองๆผู้ที่ได้พบเห็นอยู่ทุกเวลาหาที่เหมือนกันไม่ ทุกคนแตกต่างกันแม้จะอบรมตามปัญญาให้เห็นเรื่องของกรรมอย่างชัดแจ้ง จงตั้งข้อสังเกตความแตกต่างของทุกผู้ทุกคนที่ได้ประสบพบผ่าน ทำไมจึงมีผู้เกิดในชาติตระกูลสูงพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทอง ของน่าใคร่น่าปรารถนา ทำไมจึงมีผู้เกิดในชาติตระกูลสูงแต่ไม่พรั่งพร้อมด้วยสมบัติทั้งปวง ทำไมมีผู้เกิดในชาติตระกูลที่ต่ำที่ลำบากยากแค้น ทำไมจึงมีผู้เกิดในชาติตระกูลที่ต่ำที่อุดมสมบูรณ์ ทำไมจึงมีผู้มีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามเป็นที่เจริญตาเจริญใจของผู้ได้พบเห็น ทำไมจึงมีผู้มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์น่ารังเกียจ ทำไมมากมายหลายๆอย่างทำไมนี่แหละแม้หาคำตอบไม่ได้ที่แน่ใจจริงๆว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ก็พึงพยายามเข้าใจว่าเป็นเรื่องของกรรมกรรมที่ต่างได้ต่างทำไว้แตกต่างกันไป อันเป็นเหตุทำให้เกิดผลที่แตกต่างกันดังกล่าวนั้น ความแตกต่างกันอย่างน่าพิศวงของใครต่อใครนั้น ที่มีให้เห็นกันอยู่มากมายทุกหนทุกแห่ง บางคนดีแสนดี บางคนเลวแสนเลวที่แสนสุขด้วยความพรั่งพร้อมเหล่านี้ไม่ใช่เพราะเหตุใดอื่น มีกรรมของตนเป็นเหตุทำให้เป็นไปแต่การจะทำใจให้เชื่อว่าเป็นกรรมเช่นนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปได้แก่ทุกคนโดยทั่วไป ใจของคนทั่วไปจึงยังไม่เชื่อในเรื่องของกรรมไม่อาจจะปลงใจลงไปได้ว่าอะไรทั้งหลายที่เกิดขึ้นทั้งแก่ตนเองทั้งแก่ผู้อื่น ล้วนเป็นเรื่องของกรรมเป็นผลของกรรมที่ต่างได้พากันทำเอาไว้ทั้งนั้น อาจจะในชาตินี้หรืออาจจะในอดีตกาลนานไกลก็ได้การปรงใจเชื่อให้จริงในเรื่องของกรรม และการให้ผลของกรรมมีผลใหญ่ยิ่ง จะทำให้พลังการทำกรรมไม่ดีเมื่อไม่ทำกรรมไม่ดีผลไม่ดีย่อมไม่เกิดแก่ตนความสบายทั้งปวงย่อมมีมา แต่อย่างไรก็ตาม แม้ยังไม่เชื่อเรื่องของการให้ผลของกรรมว่าตรงตามเหตุ จะลองพิสูจน์ด้วยการไม่ทำกรรมไม่ดีให้ตลอดไป ก็ย่อมจะได้ผลเป็นการรับรองความถูกต้องว่าผลของกรรมจะไม่ผิดไปจากเหตุ ความสบายใจที่เกิดจากความปรงใจเชื่อในเรื่องกรรม และการให้ผลของกรรมนั้นใหญ่ยิ่งมาก เมื่อต้องประสบความทุกข์ยากใดก็ตาม ความเชื่อในเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรม จะทำให้ปลงใจยอมรับว่าตนเป็นผู้ทำเหตุที่ไม่ดีไว้ อาจจะในปัจจุบันชาติหรือไม่ก็ในอดีตกาลนานไกล ที่นานจนจำไม่ได้ ระลึกไม่ได้ และการให้ผลของกรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงให้ผลได้ จะเร็วหรือว่าช้าก็ต้องให้ผลแน่นอน ข้ามภพข้ามชาติก็จะให้ผล เรื่องของกรรมจึงล้ำลึกเข้าใจยากนักหนา ถ้าเข้าใจแม้เพียงพอสมควร ก็จะได้ความสบายใจกว่าไม่เข้าใจเสียเลย ความไม่เข้าใจในเรื่องของกรรมและการให้ผลของกรรมนั้น มีโทษสถานเดียวไม่มีคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นกรรมของตัวตนเอง หรือกรรมของผู้อื่นก็ตาม ผู้มีปัญญาแม้สมควร จึงพยายามทำความเข้าใจในเรื่องของกรรม หรือแม้ไม่เข้าใจจริง ก็ใช้วิธีเชื่อไว้ก่อน ซึ่งก็เป็นการแสดงความเป็นผู้มีปัญญายิ่งกว่า ผู้ที่ปฏิเสธไม่ยอมเชื่อเรื่องกรรมเลย นั่นเอง พระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ